ณ ดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ บ้านดอนสบเปือ ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน คือหนึ่งในชุมชนต้นน้ำที่มีบทบาทสำคัญในการหล่อเลี้ยงลุ่มน้ำภาคเหนือของไทย ที่นี่คือบ้านของผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพิงธรรมชาติ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การลดลงของปริมาณน้ำฝน และการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ได้ค่อยๆบั่นทอนความมั่นคงของชุมชนแห่งนี้ ภัยแล้งได้กลายเป็นวิกฤตที่คุกคามวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ แม่น้ำน่านที่เคยไหลหล่อเลี้ยงกลับแห้งขอด พื้นที่เกษตรกว่า 5,000 ไร่ ไม่สามารถเพาะปลูกได้ตามฤดูกาล ชาวบ้านต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของน้ำกิน น้ำใช้ และน้ำเพื่อการเกษตร ความหวังที่เริ่มลิบหลี่ แต่ในวิกฤตนั้นเอง ได้จุดประกายของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่นำพาพลังงานสะอาด เทคโนโลยี และความร่วมมือเข้ามาเป็นแสงสว่างให้กับชุมชนต้นน้ำแห่งนี้ เพื่อรับมือกับวิกฤตนี้ โครงการการจัดการนวัตกรรมพลังงานทดแทนสูบน้ำขึ้นดอย สอย PM สร้างป่าคาร์บอนเครดิต จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ด้วยความร่วมมือจาก 3 หน่วยงานหลักได้แก่ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กองอำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.กัน อินทวงศ์ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โครงการนี้มุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาด เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน ผ่านระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 2 ระบบหลัก ได้แก่ ระบบที่ 1 สูบน้ำจากแม่น้ำน่านขึ้นสู่โอ่งโป่งหลวง โดยปั๊มหอยโข่งแบบเพลาขนาด 30 แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 550 วัตต์ จำนวน 80 แผ่น ผ่านอินเวอร์เตอร์ขนาด 30 กิโลวัตต์ 3 เฟส 380 โวลต์ ส่งผ่านท่อ HDPE ขนาด 8 นิ้ว ด้วยระยะทาง 760 เมตร สามารถสูบน้ำได้ถึง 240 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ขึ้นที่ความสูงระดับ 15-20 เมตร ระบบที่ 2 สูบน้ำจากอ่างโป่งหลวงขึ้นสู่อ่างโชคคอแลน โดยใช้ปั๊มหอยโข่งขนาด 10 แรงม้า แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 670 วัตต์จำนวน 18 แผ่น จ่ายพลังงานผ่านอินเวอร์เตอร์ขนาด 11 กิโลวัตต์ ส่งน้ำผ่านท่อ HDPE ขนาด 3 นิ้ว สูบน้ำได้สูงสุดถึง 1,400 ลิตรต่อนาที ด้วยระยะทาง 150 เมตร ความสูงที่ 10 เมตร เบื้องหลังความสำเร็จของระบบเหล่านี้ คือ นวัตกรช่างชุมชน บุคคลที่ได้รับการฝึกอบรม ให้สามารถดูแล ซ่อมแซม สร้าง บำรุง และบริหารจัดการระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยตัวเอง พวกเขาคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ไม่เพียงแค่เริ่มต้นได้ แต่ยังสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ของโครงการนี้ชัดเจนและจับต้องได้ ชาวบ้านสามารถเข้าถึงน้ำเพื่อการเกษตรได้อย่างทั่วถึง พื้นที่เพาะปลูกได้รับการฟื้นฟู รายได้ของครัวเรือนเพิ่มขึ้น ลดการพึ่งพาน้ำฝน และลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง ป่าต้นน้ำได้รับการฟื้นฟูผ่านการปลูกต้นไม้ เพื่อสร้างคาร์บอนเครดิต ลดฝุ่น PM และฟื้นคืนระบบนิเวศให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญ ชุมชนมีนวัตกรช่างชุมชนที่สามารถดูแลระบบได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เล็งเห็นคุณค่าของชุมชนต้นน้ำ ขอขอบคุณ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.กัน อินทุวงศ์ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นี่คือพลังของนวัตกรรม พลังของความร่วมมือ และพลังของชุมชนที่ไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติ บ้านดอนสบเปือ กำลังเดินหน้าสู่อนาคตที่ยั่งยืนด้วยพลังงานสะอาด และหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ขอบคุณครับ